เมื่อวานนะครับผมเอานาฬิกา SWATCH ของแฟนผมเนี่ยไปเปลี่ยนถ่านมา ซึ่งไอ้นาฬิกาเรือนเนี้ยนะครับมันถ่านหมดไปนานแล้วแหละหลายปีแล้วและแฟนผมนะครับก็ไม่ได้นำไปเปลี่ยนถ่านแต่อย่างใดนะครับปล่อยถ่านคาเอาไว้ในเครื่องแบบนั้นนั่นแหละ ซึ่งนาฬิกาเรือนนี้นะครับแฟนผมได้มาจากญาติผู้ใหญ่ท่านหนึ่งก่อนหน้าที่ผมกับแฟนนะครับจะได้รู้จักกันเสียอีก ซึ่งพอผมเห็นนะครับผมก็รู้สึกเสียดายนะครับที่นาฬิกาสวยๆแบบนี้ทำไมปล่อยทิ้งไว้เฉยๆนะครับไม่เอามาเปลี่ยนถ่านเอามาใส่บ้างอะไรบ้างนะครับผมก็เลยตัดสินใจนะครับเอานาฬิกาเรือนนี้ไปที่ร้านเพื่อที่จะเปลี่ยนถ่านนะครับโดยหวังลึกๆในใจว่ามันจะยังไม่เป็นอะไรนะครับเพราะว่าอย่างที่เรารู้กันดีว่านาฬิการะบบควอตซ์เนี่ยถ้าเกิดว่าถ่านมันหมดไปนานๆเนี่ยมันเสี่ยงมากเลยนะครับที่เครื่องมันจะพัง และสิ่งที่คิดไว้นะครับมันก็เป็นจริงจนได้นะครับเมื่อช่างนะครับเปลี่ยนแบตเตอรี่แล้วนาฬิกาไม่เดินนะครับเขาก็ลองทำความสะอาดตรงขั้วนะครับก็ยังไม่เดินอีกนะครับลองใส่แบตใหม่ทิ้งไว้ 4-5 ชั่วโมงนะครับเผื่อว่ามันจะฟื้นสุดท้ายก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับจนผมกับช่างเนี่ยถอดใจแล้วเพราะตัวผมเองเนี่ยก็รู้ดีนะครับว่านาฬิกา SWATCH เนี่ยถ้าพังแล้วเนี่ยมันไม่มีทางซ่อมได้เลยนะครับสาเหตุหลักๆที่มันซ่อมไม่ได้เนี่ยก็เป็นเพราะว่าการประกอบตัวเรือนนาฬิกาจากโรงงานเนี่ยมันถูกออกแบบมาไม่ให้มีการเปิดตัวเครื่องออกมาได้นั่นเองนะครับทำได้อย่างมากเนี่ยก็แค่เปิดตัวครอบแบตเตอรี่นะครับออกมาเพื่อที่จะเปลี่ยนถ่านเท่านั้นเอง ช่างนาฬิกาเนี่ยก็พูดกับผมนะครับว่าน่าเสียดายนะครับน่าจะมาให้ไวกว่านี้ หรือถ้าไม่ได้ใส่เนี่ยก็ถอดแบตเตอรี่ออกไว้ก่อนก็ได้นะครับเครื่องมันจะได้ไม่เป็นอะไรนะครับผมเองก็รู้สึกเสียดายเหมือนกันนะครับแต่ก็ทำได้แค่คิดอยู่ในใจนะครับว่าทำไมบริษัท SWATCH เนี่ยถึงไม่ผลิตนาฬิกาที่มันสามารถเปิดฝาหลังออกมาซ่อม หรือว่าออกมา maintenance ได้นะครับซึ่งนาฬิกา SWATCH นะครับถึงมันจะเป็นนาฬิกาพลาสติกเนี่ยแต่ว่าดีไซน์เนี่ยมันก็สวยนะครับแล้วก็ค่อนข้างที่จะใช้ได้ดีเลย ผมลองไปอ่านคอมเมนต์ในกระทู้ต่างๆนะครับตามพวกพันทิป โดยคอมเมนต์ของชาวเน็ตส่วนใหญ่ที่มีต่อนาฬิกา SWATCH เนี่ยค่อนข้างจะไปในทิศทางเดียวกันนะครับก็คือนาฬิกา SWATCH เนี่ยค่อนข้างที่จะใช้ดี แล้วก็มีความทนทานหายห่วงเลยละแต่ข้อเสียเดียวนะครับแล้วก็เป็นข้อเสียที่ควรระวังเป็นอย่างยิ่งเลยก็คือพอถ่านหมดแล้วเนี่ยให้รีบเปลี่ยนเลยนะครับหรือว่าถ้าไม่ใส่เนี่ยก็ถอดถ่านออกไว้ก่อนก็ได้นะครับอย่าชะล่าใจนะครับเพราะว่านาฬิกา SWATCH เนี่ยมันไม่เหมือนนาฬิกาญี่ปุ่นอย่างพวก Casio Seiko หรือว่า Citizen นะครับที่นาฬิกาพวกนี้ต่อให้ถ่านหมดไปนานๆจนเครื่องมันพังเนี่ยเราก็ยังสามารถที่จะเปิดฝาหลังถอดเครื่องออกมาล้าง หรือว่าถอดเครื่องออกมาซ่อมได้นะครับแต่ว่า SWATCH เนี่ยคือหมดสิทธิ์เลยทำอะไรไม่ได้เลยนะครับนอกจากทิ้งหรือไม่ก็เอาวางไว้ดูเล่นนะครับแล้วเพื่อนๆล่ะครับเคยปล่อยนาฬิกาให้ถ่านหมดจนเครื่องพังกันบ้างหรือเปล่าก็ลองคอมเมนต์ใต้คลิปกันได้นะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ